พวกเราเหล่าวัดศรีสุนทร นามกระจรชื่อนี้เป็นศรีสถาน
ภูเก็ต ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่ม ภูเก็ต เป็นจังหวัดที่มีลักษณะภูมิประเทศเป็นเกาะ ชายฝั่งทะเลอันดามัน ทางภาคใต้ของประเทศไทย มีลักษณะคล้ายมังกรทะเล หรือไฮ่เหลงอ๋อง ซึ่งอุดมไปด้วยธรรมชาติอันสวยงาม ดึงดูดความน่าสนใจจากนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาเพื่อชมความงามตลอดทั้งปี มีสถานที่สำคัญที่เป็นเสมือนศูนย์รวมใจของชาวภูเก็ต คืออนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร หรือที่ชาวภูเก็ตขนานนามกันว่า ย่ามุก ย่าจัน โรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต เดิมพื้นที่ตั้งอยู่ในวัดศรีสุนทร อำเภอถลาง เรียกว่าโรงเรียนวัดลิพร เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 5 เมษายน ปีพุทธศักราช 2475 เรียกตามราชการว่าโรงเรียนประชาบาลวัดศรีสุนทร ได้อาศัยศาลาวัดเป็นที่เล่าเรียน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2516 โรงเรียนได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิการศึกษามิตรภาพไทยอเมริกัน จัดหาเงินสร้างอาคารเรียนใหม่ คืออาคารเรียนแบบมิตรภาพ โดยสร้างในพื้นที่ธรณีสงฆ์วัดศรีสุนทร ต่อมาเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2518 โรงเรียนได้ย้ายมาทำการสอนที่อาคารเรียนใหม่ และขอเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนประชาบาลวัดศรีสุนทร เป็นโรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15 เมื่อวันที่ 14 มกราคม ปีพุทธศักราช 2520 และในปัจจุบันโรงเรียนตั้งอยู่เลขที่ 30/1 หมู่ที่ 5 ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต มีเนื้อที่ทั้งสิ้น 6 ไร่ 3 งาน 90 ตารางวา มีอาคารเรียน 6 หลัง อาคารหอประชุม 1 หลัง และสิ่งปลูกสร้างอื่นๆ 9 แห่ง คำขวัญของโรงเรียน การเรียนเด่น สุขภาพดี มีคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวย แต่งกายดี วจีไพเราะ เอกลักษณ์ของโรงเรียน สร้างคนดี วิถีพอเพียง เคียงคู่วิชาชีพ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นการะเวก สีประจำโรงเรียน ชมพู เทา ปรัชญาของโรงเรียน มีระเบียบวินัย ใส่ใจสุขภาพ ตามรอยศาสตร์พระราชา นำพาสู่สากล วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยีสู่สากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รักความเป็นไทย ใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การบริหารและจัดการสถานศึกษา ปัจจุบันโรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15 อยู่ภายใต้การบริหารงานของนางสาวกัญญาพัฒน์สายสุวรรณ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 26 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 540 คน แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 5 ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานกิจการนักเรียน และด้านการบริหารงานทั่วไป ผู้บริหารยึดหลักบวร อันได้แก่บ้าน วัด โรงเรียน ในการบริหารจัดการ และยึดหลักธรรมาภิบาล รวมถึงการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม 5 รอ ได้แก่ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมภาคภูมิใจ ทั้งนี้ผู้บริหารยังมีการใช้รูปแบบการบริหารงาน โดยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายที่มีการบูรณาการกับศาสตร์พระราชา โคสโปดา and the King Philosophy เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ได้แก่ S Scan ร่วมตรวจสภาพปัจจุบันและปัญหา P Planning ร่วมวางแผน O Organization ร่วมจัดการองค์กร D Do ร่วมปฏิบัติ A Assessment ร่วมประเมินปรับปรุงพัฒนา ทั้งนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งคุณภาพของผู้เรียนที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นคนดีรอบด้าน ตามหลักสูตรเด็กภูเก็ตตองหอ มีทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต เพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดี คณะครูมีระเบียบวินัย มีจิตอาสาและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง รู้รักสามัคคีในการทำงานเป็นทีม นำไปสู่การพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ทำให้สถานศึกษาปลอดภัย จากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน และการได้มีส่วนร่วมจากชุมชนที่เข้มแข็งอย่างดียิ่ง ทำให้โรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15 จึงเป็นที่ยอมรับของชุมชน บริบทการจัดการเรียนการสอนของครู โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการ ตามบริบทของโรงเรียน และนโยบายพื้นที่นวัตกรรม ด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นผู้เรียนให้มีส่วนร่วม มีบทบาทในการแสวงหาความรู้ เรียนอย่างมีความสุข มีทักษะในการคิด วิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาเป็น เรียนรู้อย่างมีปฏิสัมพันธ์ จนเกิดความรู้ความเข้าใจนำไปประยุกต์ใช้ได้ รวมทั้งได้กำหนดมาตรการดูแลผู้เรียนที่ประสบปัญหาภาวะการเรียนรู้ถดถอย อีกทั้งติดตามนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา และจัดการเรียนรู้ตามช่วงชั้น คือ ระดับชั้นปฐมวัย การเรียนรู้แบบ High Scope การเรียนรู้ผ่านมุมเล่น หลากหลายด้วยสื่อ และกิจกรรมที่เหมาะสมกับการพัฒนาการของเด็ก ระดับประถมศึกษาตอนต้น เน้นการเรียนรู้ที่ส่งผลให้นักเรียนอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย เน้นการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เน้นสาระวิชาที่จำเป็นในการต่อยอดสู่การสร้างอาชีพ และการมีงานทำระหว่างเรียน ทั้งนี้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนในทุกระดับชั้น สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบาย จุดเน้น หน่วยงานต้นสังกัด พระบรมราโชบาย ในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ว่าการศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ได้แก่ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี และจุดเน้นตามบริบทความเป็นโรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพ 15 เพราะครอบครัวมิตรภาพตอบโจทย์ทุกความฝัน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับชม